นอนนอนหนูเคยเห็นนอนหรือเปล่า นอนมีขาเยอะไม่เบาเป็นแถวยาวๆตั้งสิบตัวเดินไต่ตามรั้วและต้นไม้เดินตามสบายเป็นแถว ฟังฟังคุณครูร้องเพลงนะคะถ้าคุณครูบอกว่าเดินเป็นแถวยาวๆตั้ง ห้าตัวหนอนต้องออกมากี่ตัวคะ ห้าตัว เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนนะว่าเพื่อนจะออกมาถูกไหมว่าเพื่อนจะนับเลขห้าได้ไหมเพื่อนจะนับหนอนห้าตัวได้ไหมลองลองดูนะคะ อ่ะเด็กๆช่วยร้องด้วยนะคะ ฟังนะคะหนอนร้อง ฟังด้วยนะคะฟังด้วยนะว่าคุณครูจะบอกเดินเป็นแถวยาวๆตั้ง ไม่รู้แหละไม่รู้แหละก็ลองฟังดูว่ามันจะมากี่ตัวอ่ะหนึ่งสองสามนอนนอนนอนหนูเคยเห็นนอนหรือเปล่า นอนมีขาเยอะไม่เบาเดินเป็นแถวยาวๆตั้ง สี่ตัว เดินเป็นแถวยาวๆตั้งสี่ตัวเดินไต่ตามรั้วและต้นไม้เดินตามสบายเป็นแถว น่ารักมากเลยอ่ะเด็กๆดูหนอนก่อนดูหนอนก่อนหนอนคุณครูบอกว่าหนอนกี่ตัวนะคะ สี่ตัวอ่ะช่วยกันนับหน่อยนะ หนึ่งสองสามสี่ถูกไหมคะถูกหนอนสี่ตัวตบมือให้หนอนสี่ตัวหน่อยเก่งมากเก่งมาก นอนนอนนอนหนูเคยเห็นนอนหรือเปล่า นอนมีขาเยอะไม่เบาแถวยาวยาวตั้งสิบตัวเดินไต่ตามรั้วและต้นไม้เดินตามสบายเป็นแถว โอ้ยหนอนกี่ตัวนะคะคุณครูบอกว่าหนอนกี่ตัวลูกสิบตัว อ่ะสิบตัวสิบตัวอ่ะสิบตัวสิบตัว อ่ะสิบตัวลองนับเองนะคะเด็กๆลองนับต่อเพื่อนมานะ
หนึ่ง สองสามสี่
ห้า หกเจ็ด
แปดเก้าสิบ
เก่งมากตัวพี่เมย์เมย์มีหนอนกี่ตัวลูกมีหนอนกี่ตัวสามตัวสามตัวครบห้ายังคะ ยังทำยังไงเมย์จะครบห้าขาดกี่ตัวลูก ขาดสองไหนใครที่สอง นี่ต้องแบบนี้นะคะแล้วก็ครบห้ายัง ครบห้ายังคะรวมกันนับรวมกันนะคะใช้วิธีการบวกนะคะนับรวมกันเป็นหนอนกี่ตัว ตรงกับตรงกับเพื่อนหรือยังตรงกันแล้วเด็กๆเข้าใจไหมคะลูก เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้น อ่าก็เด็กๆเลือกเอารูปของตัวเองแล้วก็เรียกเอาเพื่อนด้วย นะคะดูแล้วช่วยกันนับ ช่วยบวกเลขด้วยนะคะ อ่า น้องนุชเก่งมาก น้องนุชได้เลขอะไรคะ เลขเจ็ดน้องนิ่ม เลขห้ากับเลข สองเจ็ดห้ากับสองรวมกันเป็นหนอนเจ็ดตัวเก่งมาก มาน้องลุงจ๋ามาค่ะมาค่ะ มา โอ้เยอะมากเลยหนอนน้องลุงใหญ่มากเยอะมาก น้องลุงหนอนกี่ตัวคะ สิบตัว สิบตัว เอาเลขเอาหนอนกี่ตัวมาบวกกันบ้างลูก เจ็ด เจ็ดตัวกับสามตัวรวมกันเป็นสิบตัวเก่งมากลูกเลขสี่ หนอนกี่ตัว หนอนสามตัวกับหนอน เก่งมากให้ขึ้นปหนึ่งเก่งมากเก่งมากมาสุดท้ายสุดท้ายมาน้องบุ๋มมาน้องบุ๋มได้เลขอะไรคะ เลขเก้าค่ะ อันนี้เลขสาม เลขสามค่ะเลขอะไรคะ เลขหกค่ะรวมกันเป็นหนอนเก้าตัวเก่งมากเด็กๆเก่งมากเก่งมากเก่งทุกคนเลยเดี๋ยวได้ขึ้นปหนึ่งเลยนะคะ เก่งมากอ่ะร้องเพลงก่อนร้องเพลงหนอนอีกรอบหนึ่งก่อน นอนนอนนอน นอน ไม่เบา เดินตามสบาย มากเลยค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆได้ทำอะไรบ้างลูก
นับเลขบวกเลข
บวกเลขนับแล้วลูก นับหนอนบวกเลขนะคะ มีภาพนะคะ
มีภาพมีสีด้วย
แล้วก็ อ้าวน้องนิ่มได้เลขอะไรคะ
ได้เลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งหนึ่งบวกกับหนึ่งไม่บวกอะไรเลย
ไม่มี หนึ่ง ไม่มีไม่บวกใครค่ะไม่มีใครโกง
อ๋อ
<laughs> ไม่โกงใคร
เก่งมากเก่งมาก เอาน้องน้องน้องคุณครูจำได้น้องลุงน้องลุงหนูได้บวกเลขอะไรลูก เลขสิบ เลขสิบเลขสิบเลขอะไรบวกกับเลขอะไรคะหนอนกี่ตัวบวกอะไร
บวกกับเลขสามค่ะ
กลายเป็นสิบเก่งมากเด็กๆเก่งทุกคนเลย ขอบคุณมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะพรุ่งนี้เรามาลงเลขกันนะคะ ขอบคุณค่ะ